สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการองค์เทพเสริมดวงค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคที่เกิดจากกรรม โรคที่เกิดจากกรรมนั้น มันมีอยู่ 2-3 ประเภท ประเภทที่หนึ่ง รักษายังไงก็ไม่มีทางหาย คือมันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆเนี่ย เราเนี่ย โรคเนี่ยมันเกิดจากกรรมเนี่ยกรรมปาณาติบาตกรรมคือการฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นการปาณาติบาตหรืออะไรที่ปาณาติบาตหรือว่าการฆ่าสัตว์หรือการฆ่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรในอดีตอย่างเงี้ย อย่างสาเหตุโรคมะเร็งเงี้ย เขาบอกว่า ต้องร่างกายอ่อนแอจริงๆเขาบอกเชื้อมะเร็งเนี่ยอยู่กับมนุษย์อยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่แรกเลยเขาว่ากันนะ แต่ผมสังเกตดูจริงๆอ่ะมันโรคมะเร็งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าวันไหนอ่ะที่อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรของเราเนี่ยรหัสพันธุกรรมเราไม่ดีเนี่ยอยู่ดีๆมันจะเกิดมะเร็งขึ้นมาเองผมก็มานั่งคิดๆนะว่าโรคพวกนี้มันมีจริงไหม มันก็มีจริงนะ ถามว่าไอ้โรคที่เกิดจากกรรมมันเกิดจากกรรมอะไร มันเกิดจากการที่เราอ่ะ ไปทำบาปอะไรเอาไว้ในอดีตชาติแล้วเราก็มาถึงทุกวันนี้ ถามว่า พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะเนี่ย ทำไมโดนสับ เป็นหมื่นๆชิ้น ด้วยว่ากรรมของการฆ่าพ่อแม่ในอดีตชาติถึง ได้ล่วงไปมีกรรม ถูกฆ่าในชาติสุดท้ายที่จะไปนิพพาน
แต่ก็ถูกฆ่าแต่ก็ไปนิพพาน
ขนาด ใช่ขนาดมีอภิญญานะขนาดมีอภิญญานะ มีอภิญญานี่หมายถึงมีฤทธิ์มีเดชสามารถจะหนีกี่ครั้งก็ได้ แต่ด้วยว่า
แต่เขาไม่หนีแล้วใช่ไหม
ไม่หนีแล้วเพราะว่าท่านรู้ท่านเข้าใจถึงต้นเหตุว่า ท่านเคยฆ่าพ่อแม่ของท่านไว้ในอดีตชาติ วันนี้สองพราหมณ์นั้นก็คือพ่อแม่สองโจรนั้นที่จะมาฆ่าท่านก็คือพ่อแม่ในอดีตชาติ จึงจำเป็นจะต้องรอเพื่อให้พ่อแม่ในอดีตชาติมาเอาคืนทั้งหมด ถามว่าเพราะอะไร เพราะจะได้จบสิ้นแล้วก็จะได้หมดเขาเรียกว่าหมดอะไรนะหมดกรรมผูกพยาบาทนะ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้กรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เกิดจากโรคมะเร็ง
อืม
โรคไต โรคใครก็ตามที่ฟอกไตทั้งหมดอ่ะมันเกิดกรรมเกิดจากโรคทั้งนั้นอ่ะนะ โรคไตที่เขาบอกว่าเป็นไตวายเป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือกรรมเนี่ยแหละนะ
อืม อืม
เป็นกรรมที่เราเคยทรมานเคยฆ่าสัตว์แม้กระทั่ง
อืม
องคุลิมาน มีอยู่ชาติหนึ่งองคุลิมานไปเกิดเป็นควายใหญ่
ค่ะ
โดน คนน่ะลุมฆ่าตลอด 1,000 คนที่ลุมฆ่าท่านน่ะ ทุกคนเชียร์ ให้คนฆ่าท่าน ให้คนฆ่าท่านเสร็จแล้วยืนเชียร์ท่านก็เลยเหมือนกับมีความแค้นว่าถ้าท่านได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งท่านจะมาฆ่าทุกคนที่อยู่ในตรงนั้นแม้กระทั่งแม่ท่านซึ่งอยู่ตรงนั้น อันนี้เรื่องจริงนะ แม่ท่านเองก็คือแม่ในชาติปัจจุบันที่ท่านมาเป็นแม่อันนี้เรื่องจริงตรงที่ว่า
แม่ที่เป็นคน
แม่ที่เป็นคนด้วยเพราะว่าหนึ่งอยู่ใน 1,000 นั้นด้วย ด้วยพระพุทธเจ้าเห็นว่า องคุลิมาเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ พระพุทธเจ้าจึงต้องห้ามองคุลิมานก่อนอันนี้เป็นกรรมนะ
ห้ามตอนที่จะกำลังจะไปฆ่าแม่ในอดีตชาติ
ใช่ฆ่าแม่ปัจจุบันเลยแม่ปัจจุบันเลยเพราะตัวเองไม่รู้เป็นแม่
อืมใช่
นะแม่ในปัจจุบันนี้เลย ถามว่าเพราะอะไรเพราะกรรมนั้นน่ะที่เกิดเป็นควายใหญ่นะ เกิดเป็นควายใหญ่แล้วโดนลุมฆ่าขณะที่ลุมฆ่านั้นแม่ชาติปัจจุบันอยู่ใน 1,000 นั้นด้วย
ค่ะ
จึงจำเป็นว่าจะต้องกลับมาฆ่าให้หมดท่านก็ได้ฆ่าไปแล้ว999นิ้วที่ห้อย
นิ้ว นิ้วที่ห้อยรอบคอ
ใช่999องค์
ฆ่าคนหนึ่งก็ตัดนิ้วก้อยมาห้อยอีกอันหนึ่ง
องคุลีไงองคุลี
องคุลีมาน
ใช่คือจึงเรียกองคุลีมานคือตัดแล้วเอานิ้วมาห้อยคอตัดแล้วเอานิ้วมาห้อยคอตัดแล้วเอานิ้วมาห้อยคอทุกอย่างเกิดจากกรรมแต่สุดท้ายเององคุลิมานก็โดนเขาปาหินใส่ นะปาหินเอาให้ตายนะ
ตอนที่บวชเป็นพระ
ใช่
คือเหมือนกับว่าท่าน ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็เลยกลับตัวกลับใจจากโจรมาเป็นพระ แต่ว่าด้วยความที่ว่า
แรงกรรม
แรงกรรมที่ได้ทำเอาไว้นั่นนะฆ่าคนไว้จนคนเขาแบบว่ากลัวกันหมด
คือฆ่าญาติพี่น้อง
อืม
ฆ่าลูกหลานฆ่าเหลนฆ่าโหลนฆ่าในสิ่งที่เรียกว่า
เขา อืม
ญาติพี่น้องของเขาเขาจึงมีความแค้นกันเอาพูดตรงๆนะว่ากรรมทั้งหมดอะโลกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตาบอดหนึ่งเลยนะตาบอด
อืม
หูหนวก แขนขาดขาขาด ตาพิการ หูพับ ทุกอย่างในโลกเนี้ยล้วนแล้วแต่เกิดจากสภาวะกรรมบังคับทั้งหมด
บางคนก็เป็นโรคเกี่ยวกับข้างในอ่ะ หาสาเหตุไม่เจออ้าวปวดนั่นนั่นนี่ตรงนู้นตรงนี้ไม่หาย
คือถามว่าโรคที่เกิดจากกรรมในตอนนี้ที่กำลังรุนแรงที่สุดที่ไล่ฆ่ามนุษย์ก็คือโควิด -19 ซึ่งภาคต่อไปที่ผมนั่งดูเมื่อกลางวันนี้ก็โควิด
ค่ะ
21 ผมก็ยังงงๆอยู่ทำไมเขาออกแบบไปได้ยังไงโควิด 21 โควิด
หนังเหรอ
19 ยังไม่ผ่าน
หนัง
หนัง ก็ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยดูเรื่องหนึ่ง ผมก็นั่งคิดๆในใจว่าโรคเหล่านี้มันมีอยู่จริงไหมนะเสร็จแล้วตอนเด็กๆมันก็มีพวกอาวุธชีวภาพอะไรต่างๆเนี่ยพอมาถึงยุคนี้เราก็ได้เจอจริงๆแล้ว เชื้อสายเดลต้าจากอินตราเดียก็มาถึงเมืองไทย
เอ๊ะคิ้วซ้ายกระตุกอย่างแรง
ผม มาพูดตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้คนอยู่ในความไม่ประมาท
ค่ะ
มีคนคนหนึ่งมาถามอาจารย์โอในข้อความว่าเรามีชีวิตอยู่ไม่มีวิญญาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น เขาพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
มือคือเขาถามพวกเรานะ ผมจะถามผมจะตอบทุกคนนะ ตอบหน้ารายการทำไมเราต้องตอบหน้ารายการมนุษย์เราเนี่ยถ้าเกิดมาในโลกนี้เราไม่มีวิญญาณนะก็คือเราเป็นซากศพตั้งแต่ตอนเกิดก็คือคลอดออกมาจากท้องแม่แล้วเป็นศพไปเลย
อ่ะ คุณไม่มีจิตวิญญาณ คุณคือจิตวิญญาณ คุณมีร่างกาย เนี่ยแค่เนี้ยหมายความว่ายังไง
คือถ้าคุณไม่มีจิตวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้เรื่องไม่มีจิตวิญญาณ
คุณคือจิตวิญญาณ
เพราะผมจะบอกอย่างหนึ่งมนุษย์ทุกคนที่ได้มาเกิดในโลกนี้ได้มาครองสังขารในโลกนี้ทั้งหมดมาด้วยกรรมทั้งหมดหนึ่งแล้วนะ มาเพื่อชดใช้กรรมสองมาเพื่อสร้างบารมีให้กับคนในโลกสามมาเพื่อเป็นประโยชน์ในโลก อย่างหลวงตามาอย่างเงี้ยมาเพื่อเป็นประโยชน์ในโลกถามว่าเป็นประโยชน์โลกอะไรโลกวิญญาณและโลกมนุษย์ ท่านก็จะมาสอนคนท่องนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวเรจมหาเทรัง
อัคคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิ
ทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ
อหังวันทามิ อหังวันทามิ ธัมมสัง ภูเชมิ
เนี่ยถามว่าเราเนี่ยสร้างประโยชน์อะไรมั่งแค่นั่งสวดมนต์แค่นี้ สร้างประโยชน์ให้มากเลยมากตรงไหนรู้ไหมสร้างประโยชน์ในโลกวิญญาณ
อืม
เราได้แผ่บารมีเมตตาให้กับเราวิญญาณทั้งหลายที่ไม่มีร่างไม่มีกายสังขารเพราะการที่เราจะสร้างบารมีได้เราต้องมีร่างมีกายมีสังขารเพื่ออะไร เพื่อที่จะไปช่วยพุทธศาสนาต่อการช่วยพุทธศาสนาหมายถึงช่วยปัญญาบารมีที่จะทำให้มนุษย์ได้เห็นตามสัจธรรมความจริงคือความเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสมบัติแห่งมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายสองการที่คุณนั่งสวดมนต์เนี่ยคุณทำงานกับหลายภพภูมิทำไมทำงานกับหลายภพภูมิเพราะในโลกความตายนั้นไม่มีการสวดมนต์ได้ไม่มีใครมานั่งสวดมนต์ให้ใครฟังได้ไม่มีถามว่าไม่มีเพราะอะไรเพราะไม่มีร่างกายไม่มีรูปไม่มีนามไม่มีกายไม่มีสังขารจึงไม่มีเสียงในการที่จะสวดต่อไป
อืม
ที่เสียงที่จะสวดได้นั่นก็คือเสียงแห่งการสวดมนต์ในโลกมนุษย์เท่านั้นที่จะได้ยินกันแต่ถ้าไม่ใช่เสียงในโลกมนุษย์แล้วไม่มีทางถึงแม้ว่าเคยมีเทวดานะมาสอน ให้แม่ชีสวดเมตตาใหญ่ หลวงพ่อจรัญเล่านะแม่ชีสวดเมตตาใหญ่ได้เพราะเทวดานะชั้นอะไรชั้นดาวดึงส์เทวโลกนะมาสวดให้ฟังถึงสวดเมตตาใหญ่ได้ผมบอกได้เลยว่าคนสวดเมตตาการสวดมนต์ทั้งหลายเนี่ยมีที่มีอำนาจมากที่สุดก็คือในโลกถามว่าทำไมถึงมีอำนาจในโลก เพราะการสวดเนี่ยในโลกเนี่ย ใครที่ได้สวดมนต์ก็ตามใครที่ได้สร้างบารมีก็ตามเวลาตายไปคุณจะมีประโยชน์กับเหล่าโลกวิญญาณโอปปาติกะทั้งหลายคุณจะมีตำแหน่งอยู่ในนั้นโดยธรรมชาติไปเลย
อืม
เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยู่ในโลกเนี่ยใครอยากช่วยผีผมก็ถามว่าคุณจะช่วยผียังไงอะขี้เกียจสวดมนต์น่ะ ขี้เกียจสวดมนต์แล้วคุณจะช่วยผียังไงการคุณจะช่วยผีคุณต้องสวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับเขานะหลายคนชอบพูดนะบอกว่าช่วยผีผมบอกว่าคุณช่วยผีหน้าที่คุณช่วยผีมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อว่าสิ่งที่ช่วยมันต้องมีรูปร่างมีลักษณะมันจะไปสร้างบุญได้ต่อ
อาจารย์ทับชื่อตอนอะไรอ่ะ
ตอนนี้ชื่อว่า โลกที่เกิดจากกรรม
ทำไมไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ มีป่ะ ตรงนี้เหรอ โรคที่เกิดจากกรรมหาสาเหตุไม่พบ
โลกที่เกิดจากกรรมหาสาเหตุไม่พบเนี่ยเรามาเกิดในโลกเนี่ย เรามาเพื่อแก้ไข ไม่ใช่แก้ตัวมาแก้ไขแก้ไขคืออะไร เรามีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยมีลมหายใจอยู่เนี่ยเราสามารถแก้ไขอะไรก็ได้เราสามารถที่จะสร้างบารมีเท่าไหร่ก็ได้เราจะทำอะไรเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ใช่มานั่งคอยถามว่าร่างกายมีจิตวิญญาณหรือไม่มีจิตวิญญาณไม่มีประโยชน์เพราะอะไร
คือคนนี้เขาชอบเอาแบบคือนานๆเขามาทีเขาจะชอบแบบเอาคำถามยากๆอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเป็นข้อความที่ไม่เข้าใจอ่ะ เขาไม่เข้าใจของเขาแหละแล้วเขาก็มาถามโอ้ไงหรือเจตนาเขาอาจจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเขาชอบเข้ามาถามแล้ว
อาจารย์โอ
ก็โดนตอกหงายกลับไปทุกทีอ่ะ
จริงๆเขามีแบตคนเนี้ยพอเหอะมาปิดเสียงไปเถอะ นะมีแบตมีทุกอย่างอะแต่ก็ไม่มาตอบอะไรอันเนี้ยตรงเนี้ย คือแก คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่ง ผม นะคือผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้โรคอ่ะที่เกิดทั้งหมดมันเป็นโรคที่เกิดจากสภาวะกรรม นะ ถ้าเกิดโรคที่เกิดทั้งหมดมันเกิดจากสภาวะกรรมมีคนชอบมาถามพวกเราว่าทำไมหนูต้องเป็นโรคอย่างนี้ทำไมหนูต้องปวดตัวทำไมหนูต้องเป็นโรคไตต้องไปฟอกไตหาเงินอาทิตย์นึงอ่ะหาฟอกไต3ครั้งก็ 6,000 ฟอกไต4ครั้งก็ 8,000 ทำไมหนูต้องเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์ทำไมหนูต้องลำบากทำไมผมต้องลำบาก ทุกอย่างเกิดจากสภาวะกรรมเก่าเพราะว่าเราเคยสร้างกรรมเอาไว้เราจึงต้องมาชดใช้มันถามว่าชดใช้ด้วยวิธีใด บางพระบางองค์เนี่ยท่านสวดมนต์ท่านสร้างสมาธิท่านนั่งสมาธิท่านแผ่เมตตา ท่านก็กลับมาทำพุถามว่าทำพุเพราะอะไรท่านทำพุพุระเบิด ท่านทำพุฉลองให้กับวัด แขนท่านก็ต้องขาดถามว่าเพราะอะไรเพราะท่านเคยทรมานสัตว์ไว้ท่านเคยดึงแขนดึงขาดึงอะไรมันและสุดท้ายตัวท่านเองก็ต้องชดใช้ ถามว่าชดใช้ยังไงพุระเบิดแขนขาด พระบางองค์นะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ยกท่านมานี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมเคยดูในกฎแห่งกรรมนานแล้ว เป็นพระเนี่ยแหละแก้มากลับมาแก้ไขพยายามที่จะแก้ไขทุกสิ่งในชีวิตที่ผิดพลาดไปทั้งหมด แขนขาดก็ยอมนะแขนขาดข้างก็ยอม ตัวทรมานก็ยอมนะเป็นทุกอย่างนะถามว่าเพราะอะไรเพราะมันกรรมทั้งนั้นกรรมเนี่ยมันกฎมันอะ แน่นอนตายตัวแล้วก็ตามล่าทุกคนที่มีชื่ออยู่ในนั้น ถามว่ากรรมเนี่ยมันทุเลาเบาบางได้ไหมทุเลาได้ด้วยการอะไรภาวนานั่งสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาสร้างบุญกุศลทุกลมหายใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอย่างนั้นคนส่วนใหญ่คิดจะตำหนิจะว่าผู้อื่นจะด่าผู้อื่นอันนี้เขาเรียกว่ากรรมทางวาจา
อืม ใช่ควรจะ ฝึกอโหสิกรรมเอาไว้นะคะ
ผมเนี่ยนั่งนะถามว่านั่งสวดมนต์ทุกวันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครถามว่าทำไมไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครอาจารย์โอบอกไปตรงนู้นสิไปตรงนี้สิไปตรงนั้นสิความลับที่ผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเพราะอะไรรู้ไหมผมเบื่อคน เบื่อคนเพราะอะไรรู้ไหมคนเนี่ยแหละตัวก่อปัญหาคนเนี่ยแหละตัวนำพามาทุกอย่างและพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยคืออะไรรู้ไหมมีความริษยาเป็นพื้น ความริษยาคืออะไรรู้ไหมคือตัวเองไม่ทำแต่ตัวเองคอยจะอิจฉาผู้อื่นที่ทำมันก็ไม่ใช่เรื่องนะอันนี้เรื่องจริงผมเจอมาเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมเหมือนกับที่เรามานั่งทำไลฟ์สดอย่างเงี้ยตัวเองไม่ทำแล้วตัวเองจะไปโทษใครได้อันนี้เรื่องจริงไหมจริงอยากให้สวดมนต์เนี่ยก็ไม่สวดใช่ไหมพอไม่สวดเสร็จ แล้วถามว่าตอนตายแล้วเนี่ยเราจะไปโทษคนอื่นได้ไหมโทษพ่อได้ไหมโทษแม่ได้ไหมโทษจิ้งจกที่อยู่ในบ้านได้ไหมไม่ได้ถามว่าโทษอะไรได้มั่งโทษอะไรไม่ได้โทษอะไรโทษตัวเองทำไมตัวเองไม่ทำตอนมีชีวิตอยู่อันนั้นสำคัญที่สุด
อ๋อแบบประมาณว่ากำลังจะจัดไลฟ์สดละอะ จุ๊ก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  จิ้งจกทักอ่ะเราไม่ทำดีกว่าจิ้งจกทักอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ทำอย่างนั้นเพ
<laughs>
ราะว่าผมไม่คิดนะว่าอะไรจะทักหรืออะไรจะทักอะไรจะไม่ทักอะไรจะตัดกำลังใจก็ช่าง
อันนี้ขำๆนะคะ
คืออ่ะ
อย่าซีเรียส
เดี๋ยวอาจารย์โอ้คือ
อืม
เคยมีคนตัดกำลังใจผมเยอะตัดกำลังใจบอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ในตอนนั้นอ่ะผมนั่งคิดในใจคำว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่มีร่างกายสังขารคนที่มีร่างกายสังขารก็คือยังเป็นไปได้ทุกอย่างยังทำได้ทุกอย่างและสามารถที่จะแก้ไขได้ทุกอย่างในเวลาที่มีชีวิตอยู่
อื ม
แต่เมื่อคุณหมดลมหายใจไปแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับมาแก้ไขได้อีกในเมื่อเขาให้เวลาคุณ100ปีเท่ากันหรือไม่ใช่100ปี ทุกลมหายใจเขาให้เวลาคุณ20ปี40ปี60ปี80ปีเขาให้เวลาคุณตลอด4ช่วงอายุคนที่ให้เวลา แต่ว่าเราจะแก้ไขได้ขนาดไหนนั้นมันคือตัวของเราอย่าไปถามคนอื่นนะว่าเราเกิดมาทำไม และอย่าถามคนอื่นว่าเราทำอะไรดูอย่างพระพุทธเจ้าดูอย่างพระอริยสาวกทั้งหลายเขาไม่เคยถามใครทำไมไม่ถามถามแค่เพียงแนวทางคือครูบาอาจารย์แต่สุดท้ายแล้วตัวเองต้องเดินเองถ้าตัวเองไม่เดินเองเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินพูดตรงๆนะหลายๆคนน่ะมาถามองค์ถามเทพกับผมแต่ก็ไม่ได้ยอมรับองค์ยอมรับเทพแล้วก็บอกว่าชีวิตลำบากลำบากลำบากอย่างนั้นน่ะ
เป็นอะไร
อะไร
รู้สึกเหมือนมีลมหายใจอะไรมาลดตรงเนี้ย
พอละนะคือบอก
ฟืดฟาดฟืดฟาดแหละ เอาจริงดิ
นี่ไงจับองค์นี้ไว้
อืม
จับองค์นี้ไว้นะคือ คนชอบถามว่า ทำไมเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาทำอะไรผมบอกเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่างถามว่าแก้ไขอะไรแก้ไขกรรมในอดีตชาติทั้งหมด ทุกวันนี้ถามว่าผมมานั่งทำรายการ ผมจะต้องทำบุญทุกวันนะ ทำบุญทุกวันวันนี้ก็ทำไปแล้ว
ใช่ใช่อาจารย์ทำบุญอาจารย์ครับทำบุญเสร็จก็ส่งมาในช่องแชทอาจารย์โอแชทอาจารย์โอเอามาโพสต์ให้ <coughs> แล้วก็อนุโมทนาบุญให้ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆในเฟซก็มาสาธุกัน
คือถามว่าเพราะอะไร
มีทุกวัน
เพราะอะไรเพราะเราต้องแก้ไขสิ่งที่เราเกิดขึ้นทุกวัน เมื่อเราได้ทำดีที่สุดแล้ว เมื่อเราจากไป เราจะมีความพอใจและเราจะมีความสุข ที่เราได้เกิดมาเพื่อที่จะแก้ไขทุกอย่างในอดีตนะ
แปลกนะถ้าเกิดเป็นลมหายใจโอ้มันก็ต้อง อยู่ตรงนี้ดิ
อย่าไปอะไรเลย
ก็ที่หูตรงนี้หูตรงนี้ไม่ใช่หูข้างที่เป็น ไอ้นี่ด้วยนะ
อาจารย์โอตอนนี้เราทำรายการ
รู้รู้แต่มันแปลกนะมันแปลกก็เล่าให้ฟัง
มันไม่แปลกหรอกมันเป็นโรคโอปปาติกะที่ใกล้กับมนุษย์มากที่สุดและสิ่งที่เรากำลังทำ
อยู่มาหายใจรถ เออเออเออไม่พูดถึงละไปต่อ
มันเป็นสัญลักษณ์เฉยๆผมจะเล่าให้ฟังว่าสององค์เนี้ยท่านรับรู้ได้ว่าเรากำลังทำรายการอยู่
ค่ะ
การที่เราทำรายการอยู่เนี่ยเรากำลังมานั่งพูดนั่งคุยอยู่เนี่ย เราได้เอาท่านมาวางไว้ออกหน้ารูปลักษณ์ท่านมาออกหน้าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เพื่อมาบอกผู้คนว่า อย่ามัวแต่สงสัยในสิ่งที่มีชีวิตอยู่จงสงสัยว่าถ้าเราตายไปแล้วแล้วเราจะไปที่ใดมากกว่าถ้าเราทำไว้ดีมันก็ไปดีแต่ถ้าเราทำไว้ไม่ดีเราก็ไปไม่ดีอันนี้คือท่านอาจารย์โอเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์โอสอนเตือนใจมนุษย์ทั่วไปนะ
อะไรเหรอ
ก็สอนไงว่าควรทำดีไว้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ใช่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตอนนี้อาจารย์โอ้ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนถูกคุกคามอยู่บ้างเหมือนกันนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาแชทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าจะอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็หายไป หลายครั้งมากซึ่งมันรู้สึกว่าคือเป็นคนคนเดียว ที่ทำ ยังไม่รู้จะ ยังไงเราปรึกษาอาจารย์ฮอปดูทีหลัง
เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงเท็จประการใดยังไงแบบไหนเราไม่สนใจนะจะใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาใครจะทำอะไรก็เรื่องของใครเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาเป็น
อืม ใครใครจะมาติดต่อพอบอกค่าครูไปแล้วหายเงียบไปก็ถือว่าเขา
มันเรื่องของเขา เรื่องของเขาเขาไม่มีวาสนากับเราก็เรื่องของเขาไป
ไม่มีวาสนากับเราใช่ไหม
ข้ามไปเรื่องของเขาวาสนาใครก็วาสนามันใครมีวาสนาก็ไปใครที่มีวาสนาให้เราช่วยให้เอาสององค์นี้ช่วยเขาก็จะติดต่อกับเราใครไม่มีวาสนากับสององค์นี้เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาเอาแค่นี้แล้วว่าไปแค่นี้ตรงๆเลย
อืม
คนเราเนี่ยที่ได้มาเจอกันมาดูรายการหรือมาทำอะไรก็ตามเนี่ยมันคือวาสนา แต่ถ้าคิดว่าวาสนาตรงนั้นนะไม่มีประโยชน์ก็อย่ามายุ่งกันเลยแต่ถ้าคิดว่าวาสนาตรงเนี้ยจะหยิบยื่นอะไรโอกาสอะไรดีๆให้กับเราก็คุยก็ติดต่อกันได้คุยกันได้พูดคุยกันได้ทำได้ทุกอย่างแต่คนเราเนี่ยทำอะไรควรมีจิตสามัญสำนึกอย่างหนึ่งเวลามีเท่ากันเสมอกันควรสร้างบารมีด้วยตัวเองนะผมบอกแค่นี้นะให้คิดตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะท่านสององค์เนี่ยไม่ปราณีใครในยุคโควิดนี้ท่านเก็บหมดถามว่าเก็บเพราะอะไรเพราะท่านถูกสั่งให้เก็บ เก็บด้วยอะไรหนึ่งด้วยหน้าที่ถูกบังคับไว้สอง ถูกบังคับด้วยหน้าที่ถูกบังคับด้วยตำแหน่งและถูกบังคับด้วยกฎแห่งกรรมท่านจึงต้องทำ
ถ้าอย่างเขาเป็นคนมีบุญเขาเป็นแบบคนระดับแบบ ครูบาอาจารย์ที่แบบโปรดคนอื่นแบบทำบุญเยอะอ่ะแล้วแบบเราไปแกล้งเขาหรือว่าใครมาแกล้งเราอย่างเงี้ยนะเขาก็จะได้รับผลกรรมของเขาเอง
เอาละนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์
ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะคะสนใจติดต่อนะคะแล้วออมมีเสียงครูด้วยนะคะติดต่อได้ในข้อความหรือแอดไลน์ ID ค่ะ
ก็ตามนี้ครับผมนะตามนี้ครับ ID รายโอสิริ15ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 0619922645 0925929261 0619922645 0925929261 ถูกต้อง
ถูกไหมเนี่ยถูกไหม
ท่านอาจารย์โอท่านอาจารย์โอพูดดิ
0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15ค่ะ
ตามนี้ครับแล้วผมครับตามนี้ครับ
Facebook อาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมหรือว่าอีกเพจหนึ่งนะคะอีกเฟซหนึ่งของอาจารย์ท็อปนะคะอาจารย์ท็อปบารมีจอมเทพใช่ไหม
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเฟซ
เบอร์โทร 0849266658
ID ราย AJTOP16 ครับเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ